คุณยายครับ
เอาว่าไงได้หลาน
สนใจพื้นที่สีเขียวไหมครับ อยู่เขตเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยเกือบเกือบจะติดติดกันแล้วเนี่ย
เฮ้ย มันมีจริงๆเหรอ
มีจริงๆครับผมแล้ววิวแบบนี้เลยนะยาย
โอ้ทั้งภูเขาทั้งไฟฟ้าถนนก็ดีนะเนี่ย
บอกเลยว่าแปลงนี้ติดถนนพันกว่าเมตรยาย
รอบแปลงนี่ก็สามอะไรนะถนนสามด้านมัน
ใช่ครับ คือเรียกได้ว่าติดถนนสาธารณะเนี่ย
โอ้โห เออ
กิโลกว่าเลย
แล้วกูจะถือกระถินมาทำไมวะเนี่ย
ก็นั่นนะสิ นี่เห็นไหมคุณผู้ชมดูข้างล่างนี่นี่โอ้โห
มันเป็นยังไงวะ
โหเห็นข้างล่างไหมบ้านเรือนก็เรียกว่าพร้อมละกันเนาะ
พร้อม เออ
ชุมชนบรรยากาศที่เขาที่ขับรถผ่านมาในข้างล่างเนี่ยเห็นเป็นยังไง
โอ้โหชุมชนที่นี่ดีมากเลย
โอ้โหดูดิ
ก็ทำแบบเกษตรกันนะส่วนมากจะทำเกษตรแล้วก็อะไรนะมันใกล้ๆเขื่อนนี่โอ้โหก็หาปูหาปลากันไปตกกัน
เขาเรียกว่าบรรยากาศเขื่อนมันจะเย็นเป็นพิเศษมันจะมันจะมีแต่ความเขียวของต้นไม้แล้วก็บรรยากาศเย็นของไอน้ำใช่ไหม
เออ อืม ใช่
แล้วดูจากข้างล่างเห็นไหมมีแต่ภูเขา
ภูเขา
มีแต่ลมมีแต่ต้นไม้
เห็นป่ะไหนเห็นป่ะดินดำๆเห็นป่ะล่ะ
ว่าง โอ้โหไปเดี๋ยวลงไปดูดินกัน
เออ
ยายจ๋าก็พามาดูดินสักหน่อย
มาก็ตกใจเลยเอาลงมาดูสิ
ไปไหนดูหน่อยดิ
เออนี่ไงเห็นไหมเนี่ยโอ้โห
โอ้โหนี่คือถ้าคุณผู้ชมไม่รู้จักสีดำก็ให้มองดินนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะ
อันนี้ใครเอาสีมาใส่ใส่แบบนี้เนี่ย
มันจะดำเกินไปไหมเนี่ยยายเนี่ย
มันจริงๆเฮ้ยแต่ว่าเนี่ยขนาดพื้นที่มันใกล้ๆภูเขามันก็แทบจะไม่มีหินไม่กรวดเลยนะ
เออเฮ้
ไปดูสิ
ยวิว
นี่เห็นไหมเกษตรเป็นไง
พอเพียงไหม
เออไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าเป็นประปามีครบ
แปลงนี้ถ้าใครอยากรู้พิกัดคร่าวๆนะอยู่ตรงไหนนะเห็นไหมนี่เห็นข้างล่างไหม
อะไรว่ากูมองตาไม่ค่อยดีว่ะ
นู่น ที่มันอยู่บนเขาได้ยายไม่เห็นเหรอ
อ๋อวัดถ้ำพระ
วัดถ้ำพระวิปัสสนานั่นแหละเนาะอยากรู้
เออโอ้โหวัดใหญ่นะวัดใหญ่อยู่
ใช่ถ้าอยากรู้ว่าแปลงนี้มันพิกัดคร่าวๆอยู่ตรงไหนจับมาเลยวัดถ้ำพระวิปัสสนา
เออ แล้วก็วิ่งรอบๆมานี่แหละ
ใช่แล้วเห็นไกลๆไหมมันเป็นเขื่อนใช่ไหมมันเป็น
มึงก็จะให้กูดูไกลนักหนาเถอะตาก็ไม่ดีแล้วมึงก็บินสูงจ้ะ
<laughs> เนาะ เออแป้งมันห่างจากวัดถ้ำพระประมาณเท่าไหร่ยาย
แปลงนี้ห่างจากวัดถ้ำพระประมาณสักไม่ถึงกิโลลักน่ะ
เออไม่ถึงกิโลเท่านั้นเองอยากรู้อยู่ตรงไหนก็จับมาตรงนั้นเลย
เออ เออ
และเดี๋ยวเราไปชมรีวิวกันเลยมาขอละเอียดละเอียดหน่อยนะยาย
เอาไป ได้เลยเดี๋ยวยายจะพาเดิน
จัดไปครับ
ไป
ยายจ๋าเราก็มาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับยาย
เอาพากูเดินซะจนโอ้โหเนาะ
โอ้โหแปลงมันใหญ่แปลงมันใหญ่แต่
กี่ไร่นะมันใช่ไหม
ร้อยสิบแปดไร่ครับยาย
เฮ้ยแบบเบาะเด็กๆเด็กสำหรับยายอะไรเงี้ยร้อยกว่าไร่เนี่ย
เนาะ เออ และมีบางคนที่ไม่ชอบถึงร้อยไร่แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มันจะมันจะใช่ทุกคนใช่ไหมยาย
โอ้โหมันเยอะแยะคน
บางคนเขาก็อยากได้ร้อยอ่าใช่ปะ
เขาเรียกคนอะไรนะคนที่บรรลุนิติภาวะกับหลายหลายล้านคนว่างั้นเถอะ
<laughs> ใช่
เออ
อ่าบางคนความต้องการไม่เหมือนกัน
ใช่
อันนี้ใครชอบใครนึกอะไรไอเดียออกจะทำอะไรเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ดูว่ารายละเอียดเป็นไงแค่นั้นแหละ
ราคามันเท่าไหร่นะ
ไร่ละสามแสนห้าครับยาย
สามเป็นห้า
เออเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็อยู่ตำบลหนองบัวอำเภอพัฒนานิคมครับ
ร้อยสิบแปด โอ้เกิดป่าเกิดป่าสักชลสิทธิ์ก็ประมาณหกถึงเจ็ดกิโลนี่เอง
ลพบุรี ใช่ครับแล้วแปลงของเราเนี่ยก็เป็นแปลงเนี้ย
ใหญ่ใหญ่
เนาะไอ้ถนนเนี่ยที่ว่ารอบด้านเนี่ยยายเห็นไหม
อันนี้อีกหนึ่งเส้น
อ่าเนี่ยอีกหนึ่งเส้นเป็นถนนหินคุกนะแต่ว่ารอบๆนู้นฝั่งนู้นที่เราไปเปิดกันนู่นไอ้ตามแหล่งเสาไฟน่ะมันเป็นถนนลาดยาง
ที่มีหลังคาบ้านนู่นนะแล้วก็มีรถคันขาวจอดด้วยนะ
ใช่อันนั้นน่ะตรงไปแยกมะนาวหวานเลยสิบห้าโลหรือว่าจะไปทางถนนลาดยางเส้นนี้ก็ได้
โอ้ อ่า
ถนนลาดยางเส้นนี้ก็อยู่ในที่ใช่ไหมยายติดติดกับที่นะ
ก็เนี่ยเนี่ยที่แล้วเนี่ยถนนเนี่ย
อ่าเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นถนนลาดยางเกือบหมดเลยไหม
เกือบหมด
นะ
มันเว้นแต่ตรงเนี้ยประมาณสักร้อยกว่าเมตรเนี่ยที่เป็นไอ้ลูกหินคุกเนี่ย
ใช่เนาะร้อยร้อยสองร้อยเมตรประมาณนี้
เออ เออ
อ่าวัดถ้ำพระอยู่ตรงนู้น
ใช่
นะครับผมนี่แล้วอยากจะให้ดูไฮไลท์ของวิวยาย
ยายมาเนี่ยยายยังยังชอบเลยอะ
เคยเห็นนิวซีแลนด์อยู่เมืองไทยไหม
เนี่ยเขาว่าดังนะที่เนี่ย
ไปพาไปดูหน่อย
ไปสิ
เต้นเหนื่อยบอ
สำหรับยายเนี่ยมันเป๊ะๆสมัยสาวๆนี่มันอยากจะคุย
เจ็บๆนะ โอ้โหเอางั้นไม่ต้องคุยยาย
ใช่โอ้ย โอ้โหเนี่ยเวลามีงานบวชงานบุญที่ไหนแล้วจะยายหน้าจะห้างเลยละ
เป็นแล่นเลยแหละเนาะเอออ่ะเดี๋ยวนอกจากพาไปดูถนนหนทางเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพมุมสูงไปเรื่อยๆนะแต่ระหว่างนี้
เออ
นิวซีแลนด์เมืองไทย
โอ้โห
เขามีสองแห่งนะตรงเนี้ยแต่ว่าผมให้ตรงนี้เป็นแห่งที่สามก็ได้อยู่ตรงข้ามกับแปลงเราอ่าอ่าแปลงเราแปลงเราอยู่ตรงโน้นเมื่อกี้นี้เรายิงคุยแต่เนี่ยอยู่ตรงข้ามมันเลยเห็นไหมวิวนี้
เออ ใช่ อ่า แล้วก็ทางรถไฟมันเห็นไหมน่ะ
เออแปลงเนี้ยมันติดถนนทางรถไฟด้วยเสี้ยวหนึ่งแต่ว่าเราไม่ได้นับมาเป็นถนนสาธารณะนะตรงนั้นน่ะ
อ่า อ่ามันขี้เกียจนับให้
ใช่อ่าอันเนี้ยถนนไอ้รางรถไฟเนี้ยมันจะเชื่อมเป็นแบบโครงการอะไรนะรถไฟลอยน้ำด้วยใช่ไหม
ใช่
ยาวไปเลยข้ามเขื่อนด้วย
อ่า
นะสถานีรถไฟที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้เป็นสถานีบ้านหนองบัวปะ
สถานีรถไฟ
บ้านหนองบัวเนี่ยใกล้ใกล้
บ้านหนองบัวใช่
ใกล้ๆกับแปลงเนี่ยบ้านหนองบัวเอออยู่สถานีเลยเออนี่นี่นี่ให้ดูวิวเนี่ย
เออ โหแล้วดูที่ทุ่งหญ้าทุ่งหญ้าเขียวขจีเลยนะ
โอ้โหดูดิ
ว่าไงอ่างน้ำอ่างอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร
อ่าฝั่งนั้นถ้าเห็นไกลๆลิบๆนู่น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 แต่มุมสูงนะตรงนั้นน่ะบอกแล้วว่าทางที่ไปตรงนู้นน่ะจากแปลงเราอ่ะ
แก้มลิงเหรอ อะไรแก้มลิงนะ
อ่ะนั่นแหละใช่มันอยู่ในโครงการของอ่าโครงการแก้มลิงด้วยใช่ไหมล่ะ
ใช่
อันเนี้ยข้างหน้าก็จะเป็นเขื่อนเวลาเขื่อนมาเนี่ยฝั่งตรงเนี้ยมันก็จะมีน้ำอ่ามันจะมีช่วงหน้าน้ำกับช่วงน้ำแห้งตรงเนี้ยมันเป็นช่วงน้ำแห้งใช่ปะ
ใช่ตอนนี้น้ำลงไปเยอะเลย
อ่าน้ำลงไปตรงเนี้ยมันก็จะเป็นทุ่งหญ้า
ลง เออแล้วก็เขาทำอะไรปลูกข้าวโพด
ปลูกข้าวโพดกันและให้วิวแบบเนี้ยรอบรอบรอบเนาะล้อมรอบแปลงอ่ะคือ
เออ ดู ตรงโน้นที่เขาเลี้ยงวัวมันนั่นน่ะ
ใช่ตรงโน้นนะโอ้โห
โอ้สวยจ้ะ เออ
ทุ่งหญ้ากับบัวกับแกะเนาะเป็นอะไรที่เข้ากัน
นี่ วันว่างๆก็พาครอบครัวมาเอารถมาลงมาจอดกางเต็นท์นั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน
เออ
รถไฟวิ่งเด็กบางคนในกรุงเทพมันไม่เคยเห็นรถไฟอย่างนี้นะ
ใช่
เนี่ยนะ
คือคือแปลงเราอะทำให้ดีอะเปิดเปิดทางให้โล่งอะใช้ประโยชน์จากวิวที่ว่าฝั่งตรงข้ามอะได้ว่างั้นเถอะ
เดี๋ยวรถไฟเดี๋ยวรถไฟมาในเครื่องเราในจอเราปะเนี่ยรถไฟอ่ะ
มีได้ไงช่วงช่วงรถไฟมาก็แฟวแฟวแฟวแบบนี้แหละแบบนี้แหละประมาณเนี้ย
อ่าอ่าเดี๋ยวให้เด็กๆดูเออ
เนาะเอ่อบางคนเขากลัวน้ำท่วม
มันตอนนี้เราดูเสาที่มันมีถึงปะล่ะ
อ่าคือต้องบอกว่าตรงเนี้ยมันมันเคยเกยถนนไหมจากที่เราไปดูแนวต้นไม้ดูแนวอะไรอ่ะมันไม่มี
มันไม่มีน้ำเลยนะรอครับน้ำเนี่ย
ใช่แต่ว่าน้ำอ่ะมันมาใช่ไหมหน้าน้ำมันมาใช่มันมาตรงเนี้ยก็คือมันอยู่ติดใกล้กับไอ้เขื่อนอยู่แล้วมันก็เรื่องปกติเนาะแต่ว่าไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วมพอเวลาระดับน้ำอ่ะถ้าพูดกันตามตรงระดับน้ำในเขื่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมุติมันล้นอ่ะ
มีมา อ่า
มันเขาก็ต้องปล่อยล้นใช่ปะเขาไม่ปล่อยให้เขื่อนแตกถูกปะ
ใช่
ใช่แล้วแล้วรักษาเขายิงระยะมาเนี่ยเห็นไหม
ถนนดูดิ
จากถนนเนี่ยเขาอิงจากถนนนะเพราะฉะนั้นระดับน้ำอาจจะเกินถนนมันก็จะเป็นไปไม่ได้มันก็จะต้องล้นเขื่อนถูกปะ
สูง สองร้อยเอ้ย สองเมตรได้ปะน่ะ
ใช่เนาะคือระดับน้ำอ่ะคือเขื่อนอ่ะเป็นผู้ตัดสินคือยังไงอ่ะเขื่อนไม่มีทางแตกเพราะไม่งั้นเออเขาปล่อยล้นอย่างเดียว
เนาะสองเมตรก่อน อ่า ใช่ อ่า
เนาะและเฮ้ถนนเขาอิงจากระดับถนนเขายกมาแล้วเขาเผื่อมาแล้วเขาคิดมาแล้วจากปริมาณน้ำเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำหายห่วง
ใช่
โอเคครับยายเดี๋ยวมาสรุปอีกรอบนึงนะ
ก็พากูเดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับเนี่ยถ้าเดินรอบๆจริงๆว่าตกสิบกิโลนี่นะเดินเดินจริงอ่ะ
โอ้โหเดินเยอะจริงแปลงนี้เนาะอันนี้เป็นถนนผ่ากลางที่เราเปิดคลิปตอนแรกนะครับ
อ่ะ
ถนนลาดยางเส้นนี้มันจะผ่ากลางที่เลยแบ่งเป็นสองซีกเนาะยายเนาะ
ใช่
ฝั่งนี้กี่ไร่ครับยาย
ฝั่งนี้ลองลองรวมรวมดูมันหกสิบสามไร่อ่ะ
หกสิบสามไร่ในฝั่งนี้
อ่ะ
วัดถ้ำพระอยู่ฝั่งนู้นนะอ่าวัดถ้ำพระเนาะแล้วอีกฝั่งหนึ่งยายครับ
โน่นนะโน่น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  เออ กูต้องคำนวณใหม่ทีเนี่ย
<laughs> อีกฝั่งหนึ่ง
มันร้อยสิบแปดไร่รวมกันนะ
ใช่
ลบออกหกสิบสามเดี๋ยว
ฝั่งนี้ก็จะเป็นประมาณสักห้าสิบห้าไร่เนาะยายเนาะอ่าเดี๋ยวผมทวนให้ฟังใหม่อีกรอบหนึ่งนะว่าถนนมันวิ่งมายังไง
ประมาณนั้นน่ะ อ่า
ตรงเนี้ยตรงนี้นี่นี่เห็นไหมเห็นป้ายรถไฟไหมไอ้ที่ว่าแดงๆนะเห็นไหม
เอาทิ้งตองทิ้งตอง
อ่าไอ้ติ้งตองติ้งติ้งตองติ้งตองเนี้ยมันอยู่ตรงนี้เนาะเนี่ยเนี่ยสายรถไฟมันพาดมาอย่างนี้เลย
เออ อ่า
เห็นไหมครับเนี่ยพาดผ่านชุมชนตรงนี้เลย
สถานี
สถานีอะไร
หนองวัดบ้านหนองบัว
อ่าบ้านหนองบัวอยู่ตรงนั้นน่ะเราออกไปนิดเดียว
อ่า
อ่าแล้วก็ตัดมาไปถนนนี้เลย เนาะ
บ้านหนองบัวนี่มัน รถไฟมันผ่านเยอะป่ะ
รถไฟเนี่ยอ่าทวนความจำนะครับ
อ่า
รถไฟเส้นนี้เท้าความหน่อยมันเป็นสายแบบวิ่งมาตั้งแต่กรุงเทพ
อ่า
ไปอีสานไปสุดเลยอ่ะไปยันหนองคายเลยอ่ะยาย
เออ
เนาะกรุงเทพอีสานว่างั้นเถอะ
มันมาแยกตรงภาชีอ่ะอยุธยาภาชี
เนาะ ใช่เนาะเออแล้วเนี่ยก็จะเป็นเวิร์กเนี้ยทั้งหมดเนาะ
อ่า ใช่
อันนี้เราไม่ได้แบ่งขายนะหรือว่าถ้าจะแบ่งขายหรือยังไงลองโทรสอบถามเจ้าของได้
ต้อง ลองคุยกันเออ
เนาะลองคุยกันดีกว่านะเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ให้
บางคนบอกโอ้โหต้องร้อยกว่าไร่นี่ไม่ไหวสู้ได้แค่ประมาณหกสิบไร่เอาเอาลองคุยกันดู
นะครับผมนะ ก็ก็ต้องลองคุยกันแต่ว่าเอกสารสิทธิ์แปลงนี้เป็นนสสามกคุดเขียว
เออ อ่า
อ่าคุดสีเขียวยังปลอดภัยเนาะ
ปลอดภัยหายห่วง
อ่าคุดสีแดงคุดสีเขียวเนี่ยโอเค
อ่า
ถ้าคุดสีดำเนี่ยต้องเริ่มไปตรวจสอบที่เลาะต้องเริ่มไปเช็คและที่กรมที่ดินเนาะ
<laughs> ของยายขนาดดำปีเลย
อ่าใช่
มันเปิด
โอ้โหว่างั้นเถอะ
<laughs>
อ่าเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องไฟก็บอกไปแล้วเนาะมันมันก็พาดผ่านไปก็ตามสไตล์แล้วเนาะแถว
ตรงนี้อยู่ตรงนี้เลยไม่เห็นบ้านเลยเนี่ยเห็นบ้านบ้านเห็นไหมเนี่ย
ใช่ก็เราพาไปดูแล้วไงว่าบ้านตรงนี้มันก็ลายล้อมแหละเพราะว่าตรงนี้มันมีแต่ต้นไม้อะไรก็เยอะ
เออ เออ
นะส่วนใหญ่จะเป็นบ้านตากอากาศบ้านสวนแล้วเนาะยายเนาะ
เอาไงงี้นี่เดี๋ยวยายจะบอกให้ฟังเนี่ยทำเป็นรีสอร์ทหรือจะปลูกป่าทิ้งไว้นะโอ้โหสุดยอดเลยนะเพราะดินมันดีนะ
ใช่อย่างที่บอกอะตอนต้นคลิปอะว่าดินเนี่ยปิดปีเลยยาย
ดำยิ่งกว่ายายอีก
เออดำปิดปีเลยแล้วบรรยากาศเป็นดีบรรยากาศมันให้
อ่า
จะเก็บไว้ก็ได้อ่าเผื่อไว้อนาคตยิ่งดีเนาะเพราะตอนนี้แหล่งแหล่งท่องเที่ยวรอบเขื่อนเขากำลังจะพัฒนาใหม่
อืมใช่ ทำเดี๋ยวก็ต้อง
ยิ่งเป็นโครงการอะไรรถไฟลอยฟ้าด้วย
เออจะทำอะไรนะสะพานข้าม
นะ
แกใหญ่ๆมะนาวมะนาวหวานอะไรนะโอ้โห
อ่าด้วยเนาะเป็นโครงการรถไฟลอยน้ำอะไรอีกต่างๆเยอะแยะเนาะเนี่ยและเนี่ยก็จะเป็นบริเวณทั้งหมดเนาะหนึ่งร้อยสิบแปดไร่
เออ อ่า ใช่
ขายอยู่ไร่ละสามแสนห้า
สามเป็นห้า
ลองสอบถามลองต่อรองก็เจ้าของโดยตรงเลยเนาะ
อ่า
แปลงนี้เขาจ้างเรามาเราก็เนี่ยบรรยายให้สุดความสามารถเลย
ก็จ้างเรามา
นะ
สิบกว่าล้านอ่ะรีวิวแปลงเนี้ย
โอ้โหแต่ที่ไม่ถึงใช่ไหม โอ้ค่าจ้างมันแพงจังอะยาย
<laughs> เนี่ยเนี่ยแปลงตรงชุดยายนี่เนี่ย
เนาะ
หยอกหยอกจะบอกให้ ประมาณสักสิบสามกิโลโรงพยาบาลพัฒนานิคม
อ่าโรงพยาบาลพัฒนาสิบสามกิโลว่างั้นเถอะ
แล้วก็อะไรนะศูนย์อะไร วิเศษวิจัยเกษตร
อ่ามอเกษตรเอ่อวิทยาลัยเกษตรลพบุรีอ่ะ
เออ
นะก็ประมาณสักสิบกว่าโลเหมือนกัน
สิบกว่าโล
ใช่คือคือเนี่ยตรงเนี้ยมันออกไปแยกมะนาวหวานไงยาย
อ่า
เนี่ยตรงไปตรงเนี้ยสิบห้าโลถึงแยกมะนาวหวานเลยไม่รู้แหละท่านผ่านมาจากตรงไหนถ้าผ่านแยกมะนาวหวานมาแปลงเนี้ยมันห่างจากแยกมะนาวหวานประมาณสิบห้าโล
อ่ะ
พอท่านถึงแยกมะนาวหวานปุ๊บเราเราก็เลี้ยวมาทางมอเกษตรเทคโนอ่ะ
แยกมะนาวหวานนี่มันถนนเส้น สระบุรีหล่มสักนี่หว่า
สาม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  ไหมประมาณนั้น
เออ
อ่าประมาณนั้นเนาะอ่ะยังไงก็ข้อมูลก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะยายเนาะ
ก็พอเฮ้ยจังราคาค่ารีวิวจังละสิบกว่าล้านเนี่ยก็พอแค่นี้ก็พอแล้ว
ใช่แล้วดูบรรยากาศเนี่ยอันเนี้ยณปัจจุบันก็ปลูกข้าวโพดใช่ไหมยาย
ข้าวโพด
อ่าข้าวโพดมัน
อ่าใช่
ประมาณนี้ เนาะอ่าใครมีไอเดียอะไรเราก็พรรณนาเราก็บรรยายรายละเอียดไปแล้ว
อ่ะ
ใครอยากทำอะไรก็ลองมาคุยกันใต้คอมเมนต์ดู
อาจจะมีไอเดียมาดีกว่ายายหรืออาจจะเลิศเหลือ perfect อะไรก็ว่ากันไป
อ่าใช่
เออ
ไอเดียก็พอนะไม่ต้องไอบ้ามา
<laughs>
<laughs> โอเคครับยายถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ครับเบอร์ตั้งบน
อ่ะ
นะหรือจะรับทำโฆษณารีวิวอสังหาทุกพื้นที่ในทั่วประเทศไทยก็จัดไปครับยาย
อ่ะจัดไปเลยเว้ย
เราพร้อมไปสร้างสีสันเราพร้อมไปให้ความรู้นะอย่าไปขายให้อะนะก็ติดต่อมาแล้วกัน
อ่ะ ใช่
สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะยาย
ไปโชคดีจ้ะโชคดีโชคดีหลานเอ้ย
ขอบคุณครับผม
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะ รู้ให้ไวดูก่อนใครอย่าลืมกด subscribe สองแปดเก้า Lady Channel ที่ดินครบวงจรที่เดียวจบครบทุกเรื่องอย่าลืมนะจ๊ะ